นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น skin ฟรี เป็นไง skin ฟรีอะครับ
คุ้มจาก King Power
skin ฟรีอย่างเท่อะเออ
สิทธิพิเศษมากมาย
ก็อันนี้ก็ท่าเต้นฟรีนะครับ
โทรก็ง่ายไปหมด รายละเอียดเพิ่มเติมที่ หนึ่งหกสามหนึ่ง
เย้ น้อยละ
Love คุณภาพ
นี่นี่นี่โชว์ไปหนึ่งที บ๊ายบาย เฮ้ย ยังเพิ่งมาจะไม่บายกันละ
Daily Love Play Pants Premium
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองแป๊บนะครับ
พาสเทลให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ กับปากกาเน้นข้อความสีพาสเทล จะอ่านนานแค่ไหนก็สบายตา เขียนลื่นทุกระดับ มีทั้งหมด ห้า สี ชอบโทนไหนก็หยิบมาใช้ กล่องปากกาแบบนี้พกพาสะดวก เน้นทุกข้อความอ่านง่ายสบายตา
แป๊บนึงนะครับทุกคน
ด้วย Text Liner Pastel จาก Faber Castell
โอ้มีแต่อันแบบ
ต้องลอง
ต้องเสียเงิน ไม่เอาดีกว่า อันนี้ก็คือของตอนที่ผมเพิ่งเริ่มนะครับ เออ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ผมรู้สึกว่าของพวกเนี้ย มันคือห้องที่ผมเคยเล่นกับเพื่อนผม แล้วผมไปเจอ ผมสร้างอะไร แล้วผมปักท็อตเอาไว้นั่นน่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวผมขอใช้ของนั้นนะครับ นี่ ผมแค่จะมาโชว์ <laughs> skin ใหม่แค่นั้น
เติมพลัง เติม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะลองใส่
ต้อง
โมเดล
ถึงจะยาก
โอ้ งั้นเดี๋ยว ทั้งคลิปนี้ผมจะใส่แค่ชุดเกราะเท่านั้นนะครับ
ใจพร้อมเราทำได้
ชุดเกราะกับกางเกงแล้วก็
คุ้มทันที
รองเท้าแค่นี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมใส่หัวมันจะ
ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
มันจะ ผมไม่ชอบครับทุกคน ทิ้งเพชรไปด้วย เพชรไม่มีคุณค่า
กังวลว่าเชื้อโรคจะเข้าปาก ใหม่แปรงสีฟันเด็กโคโดโมที่ช่วยลดการสะสมไวรัสแบคทีเรีย และช่วยลดการสัมผัสเชื้อโรค มั่นใจยอดขายอันดับหนึ่ง
มาเป็นครอบครัวโคโดโมะกันนะ
อยู่ที่ไหนก็ช็อปฟิน ไม่ต้องมีไฟล์บินก็ช็อปได้ กับช่องทางใหม่ล่าสุดแค่แชทก็ได้ช็อปกับ King Power Chat to
โอเคเรียบร้อยนะครับทุกคน
มากมาย แอดไลน์เลย
นี่ดูคือผม
รายละเอียดเพิ่มเติมที่ หนึ่งหกสามหนึ่ง คุณชอบแบบไหน
ไม่อยากใส่เกาะเกาะละ มา
จุฬาเฮิร์บแตงโมช่วยลด
มาดิ
ก็จุฬาเฮิร์บลำไยช่วยลดเลือนริ้วรอย ก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแพนชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะ ผิวสวยจริง
เดี๋ยวเราบินไปขึ้นสูงๆเลยนะครับทุกคน
ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ตในนมเปรี้ยวดัชมิลอร่อยสดชื่น
นี่มาสูงพอละ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เดี๋ยวเอาผู้ก่อนผู้อยู่ไหนผู้ ผู้คอยอยู่ไหน
Baby Love Play Pants Premium ซึมซับศูนย์ถึงสิบชั่วโมงคุณภาพพรีเมียม
เอามาทุกอันเลย
กล้าที่จะไปกล้าที่จะเป็น
บินขึ้นไปอีก
กล้าที่จะฟิน ยามาฮ่าฟิน ปตทสานพลังสู่ความยั่งยืน
เอ้า
ช่วงที่แล้วเราได้พบกับน้องลีออน เจ้าหนูตัวจิ๋ววัยเพียงแค่สองขวบ ที่มาพร้อมกับความสามารถและลีลาการซิ่ง
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองเพื่อดูปีกก่อนนะครับ
ถูกอกถูกใจกรรมการ
โอเค ลองดูนะครับทุกคน นี่บินจนมองไม่เห็นละ เฮ้ย เมื่อกี้ได้แล้วทุกคน เมื่อกี้ได้แล้ว บินสูงขึ้นไปอีก โอเค เฮ้ย ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเป็นมุมมองอีกรอบนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรู้สึกว่า ให้ดูเป็นด้านนี้ละกัน บินขึ้นขึ้นขึ้น ตอนนี้ถึงพื้น เป็นมองเป็นมองเป็นมอง ไปกันเลย เฮ้ยนี่มันคือบั๊กเหรอทุกคน มันคืออะไรอะทุกคน
ใส่ถุงทำไมอะไปเอาราวผ้าเข้าหน่อยดิ
เฮ้ยทำไมทำไมมันรูใหญ่เกินเลยทำไมเหล็กมันเยอะ เหล็กเยอะด้วย เหล็กเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันหาง่ายอยู่นะครับ ถ้าเกิดขุดไปนิดๆอ่ะ เมื่อกี้ขุด เฮ้ย อืม นี่นะครับทุก Ender ซอมบี้ โอ้โห ทั้ง Enderman ทั้งซอมบี้
ได้เหรอ นี่คือ Surf Sketch ครับ ลีออนลูกอันนี้ยังไม่ใช่ของหนูลูกเดี๋ยวจะให้มีแชมป์โลกมาโชว์เกมนี้ก่อน วิธีการเล่นคือต้องใช้ Surf Sketch นะครับหยิบห่วงแล้วก็เอาห่วงไปคล้องที่ตรงกรวยแล้วก็วนกลับมาทำแบบนี้สองห่วงดูว่าจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนลีออนลูก
เฮ้ย
เรามีกรรมการสามคนลูกแชมป์โลกสามคนเลย ลูก หนูอยากให้ใครออกมาลูก ลีออนเลย
บุญของเราแท้
นี่ถ้าพูดชื่อลุงป๋องนี่กระดูกโรคเลยเนี่ยวันนี้ เชิญครูง้อครับทีมงานขอรองเท้าให้ครูง้อด้วยครับ
เหมือนไม่ได้ตั้งใจอะครู ไม่ได้ตั้งใจ ดูจากรองเท้าก็รู้ ออกจากบ้านมาแบบนี้ เออดูออกจากบ้าน
โอ้วันนี้ไม่ใส่ส้นสูงเหรอฮะ
ไม่ฮะ ออกจากบ้านมาแบบนี้ค่ะ
นี่บังเอิญมากเลยนะมีสนับเข่าด้วย
ใช่กระดูกไม่ค่อยดี
เพราะปกติก็ใส่สนับเข่า
จัดไปวัยรุ่นทุกคนไป
ลีออนลูก
สิ่งที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูคือ
ตรงนี้ก่อนลูกมา
ผมอยากหาหมู่บ้านใช่
ยังไงนะคะ
หนึ่ง
ตรงนี้ครับ
สอง
ผูกไปใส่สองห่วง
ไป
เด็กไม่ค่อยเก่งอ่ะ
อืมทำไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่า ผมกดไอ้นี้ไม่ทันนะ เอ้ย เดี๋ยวเสกแร่มา เสกแร่ เดี๋ยวเสกแร่แป๊บ
ครูหยิบห่วงหนึ่งอัน แล้วก็ครูวนรอบเอาห่วงไปคล้อง แล้ววนกลับมาคล้องสองห่วง
แล้วหยิบไปทีเดียวเลยได้ไหม
ต้องทีละห่วงครับ
ไอ้ช่วงก้มเนี่ยยาก
จะมีความยากตอนก้มกับความยากตอนเลี้ยวนี่แหละครับ
ใจดีจังเลย
เอาห่วงแรกผมได้เลยครับลีออนครับมาเชียร์คุณครูตรงนี้กัน พวกเราครับขอเสียงปรบมือกำลังใจกับครูง้อด้วยครับ
ได้ครับ
ทีมงานต้องเวลาครับ พร้อมนะครับครูสู้ๆ
โอ้ยตื่นเต้น
ครูอย่ารีบเกินไปนะครับอย่าอย่ารีบเกินไปนะเอาพอประมาณนะ
ระวังล้มด้วยครู
ถ้าครูพร้อมแล้วเชิญครับ กลับมาครูกลับมาหยิบห่วงใหม่หยิบห่วงใหม่
โอเคนะครับ เป็นไงหนึ่งสองสามบูม ไปแล้วทุกคนไป ตุ้ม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  เจอเพชรไหม ไม่เจอนะครับ
เตรียมอุปกรณ์ให้กับน้อง
ถือ
จะได้เล่นเซิร์ฟเนี่ย ดูเด็กเขาเล่นเนี่ยเด็กสองขวบเอง เล่นเซิร์ฟ
ไป อู้โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ท่านผู้ชม ขอเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ระลึก นี่โอ้โหท่านผู้ชม ขอหน่อย โอ้โห สดร้อนๆเลยเฮ้ย ก่อน โอ้โห โอ้โห ถ้าเกิดเราใช้ฟอร์จูนนี่น่าจะเยอะนะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ my god หลายก้อนเลยทุกคน ผมนึกว่าจะเจอเพชรก้อนเดียว โอ้โห ดีนะเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห หมดแล้วทุกคนหมดแล้ว น่าจะ โอเคหมดแล้วนะครับ กี่ก้อนนับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห ขอรับ เฉลิมฉลองหน่อยทุกคน ไป นี่
นี่เห็นไหมสองเก้าเอายาวๆเลยเอามือปิดตาไว้ก่อนลูกเอามือปิดตาไว้ก่อน
ผู้ไฟผู้ไฟดู
นี่คือมันครับ
ทุกคนดูผู้ไฟผู้ไฟผู้ไฟวู้ฮู้เจอเพชรแล้ว เดี๋ยวเอาที่ขุด diamond มาเอ้ยเอาที่ขุด ไอ้นี่มา เท่าไหร่ เอามานี่ แล้วก็เอาชุดเกราะ netherite เอ่อ
ความฝันหนูมาแล้วลูก
นี่
หันมามองได้แล้วครับ นี่
นี่ จังหวะนี้ครับผม
โอ้ดูโอ้โหดีใจ ชอบไหมความสูงได้เลย ชอบไหมลูก นี่คืออะไรครับ รถไฟโทมัสนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเลย มอบให้น้องลีออนนะครับ แล้วก็มี ทุนการศึกษาให้หนูด้วย จากพี่
เพิ่มเวลแป๊บ เฮ้ย นี่ขนาด game mode ยังต้องเพิ่มเวลนะครับทุกคนคิดเอา
ก่อนลีออน
โอเค
ไหนรู้ไหมลูก
อย่าอินช้าผิด
ลูก
เออ ใช่ มันต้องใช้ไอ้นี่ด้วยฟอร์
นะสำหรับ Little Baby
ได้ลืมไปได้เธอ เธอเอ้ยเธอเอ้ย
เล่นเพลินๆแต่ไม่ไหวนะครับ
ไอตัวแร่ ไออันที่มันเป็นแร่
ได้สิบชั่วโมง
อยู่ไหนนออยู่ไหนนอ
ผ่านการทดสอบ Hypoallergenic ลูกนะ ไม่มีกังวลเรื่องการแพ้ที่สำคัญมีไซส์ให้หนูด้วย สาม เอ็กซ์ แอล มอบให้น้องลีออนทั้งหมดนี้เลย
หาที่อยากจะเจอนะไม่เจอ ทีไม่อยากจะเจอนะเจอประจำ นี่ไงเจอละ โอ้โห
พันจิ๋วสเก็ตของเรานะครับน้อง
ใช่ฟอร์จูนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ลองขุดดู ผมไม่เก่งนะครับ ผมผมไม่เก่งอังกฤษด้วย
ไหวไหมลูก
ยังไม่เป็น
ว้าวว้าว
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ทำไมผมไม่ กลายเป็น survival อะ
ความสามารถให้ข้าวโพดกับที่งาน พิจารณาของด้วยนะครับ ความฝันที่อยากได้ตอน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
รถซาเล้งครับ คุณยายยกของไม่ลำบากครับ เหมือนรถทั่วไปเดี๋ยวรถล้มครับ ทุกวันนี้ไปไปเป็นรถเครื่อง
ห้าสิบวินะครับ
โอเค น่าจะบั๊กแหละทุกคน แต่ไหนๆก็เจอเพชรละ อูต้องอูสักหน่อย อู อืม ตุ้ม เดี๋ยวกดออกเกมเข้าใหม่นะครับ ทุกคน <laughs> ทำไมต้องพูดทุกคนด้วย
ใช่ ไม่ต้องกังวลว่าเชื้อโรคจะเข้าปาก ใหม่แปรงสีฟันเด็กโคโดโมที่ช่วยลดการสะสมไวรัสแบคทีเรีย และช่วยลดการ
เรียบร้อยนะครับ ทุกคนเข้ามาแล้ว ไป
อยู่ที่ไหนก็ช็อปฟิน ไม่ต้องมี
เออ
ก็ช็อปได้
รอ
Power กับ สาม ช่องทางง่ายๆ พร้อมรับโปรโมชั่นสิทธิพิเศษมากมาย
อืม
จะแชท จะช็อปออนไลน์
ไม่เป็นไร ถือว่ามันคือฟอร์จูนละ ละ ว้าว โอเคนะครับทุก
ไปกี่โมงอ่ะ
คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อย
เออกินข้าวก่อนจะได้กินข้าวลูก เดี๋ยวตาจะไปเยี่ยม เยลิง
รู้แล้ว
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยว ข้าวต้ม ข้าวต้มเครื่องมีกุนเชียงนะลูก
ไปมุ่งหน้าขึ้นอย่างเดียว
ฮะ มีหลายอย่างมีไข่มีหัวไชโป๊ ไปเรียกแม่มาไป เออ กินแล้วเดี๋ยวลงลงมาอยู่กับยายดายตาจะได้ไป
โอเคงั้นเดี๋ยวเราใช้ออโต้ดีกว่า
บอกแม่ไป
จะได้บินขึ้นสูงด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอไปใช้ออโต้แป๊บ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู ออโต้ผมไปเลย ไป ออโต้ ออโต้คลิก ไป นี่ไงมาแล้ว ปึ๊บ ผมจะให้มันบินสูงมากๆเลยนะครับ
เพื่อการใช้ชีวิตของคนไทยทุกคน เครือข่ายที่ดีที่สุดของคุณจากเอ
ไป
ไอ เอส ห้าจี
คอยให้
ฟีโน่สนุกได้ทุกที่ ชื่นชอบกันทุกคน โดดเด่นทุกสไตล์ฟีโน่ forever
ทำไมมันเหมือน เฮ้ย ได้แล้วทุกคน นี่คือผมไม่ได้ จับหน้าจอเลยนะทุกคน แล้วขึ้นไปจนแบบ โอ้โห ติดกำแพงอะทุกคน ติดกำแพงล่องหนข้างบนฟ้า มาขึ้นไป อีก ขึ้นไปอีก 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 ติดยัง ติดยัง ยังไม่ติดเลยทุกคน ยังไม่ติด ติดยัง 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 เฮ้ย ยังไม่ติดทุกคน มันขึ้นจนไม่มีวันหมดหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นไปอีก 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 ขึ้นมาอีก จนมองไม่เห็นเมฆไปเลยดีป่ะทุกคน อ่า ดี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  เขาค่อยหายหายหายไปเรื่อยๆ เพราะเรายิ่งบินสูงไปเรื่อยๆ
ย่างข้าวโพดนะครับ ตัวน้อยย่างมัน
โอ้ยจนไม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้โห พอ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 กากบาททิ้งไปเลย โอเค
คนที่ส่งคลิปมานี่ชื่อพี่ฮัวนะครับพี่ฮัวไม่ใช่แค่ถ่ายคลิปความสามารถนะครับแต่ว่ามีบันทึกคลิปสัมภาษณ์ด้วยเพราะว่าพี่ฮัวบอกว่าอยากเปิดโอกาสให้
โอเคโอเคโอเค
ลองไปดู
อันนี้
นะครับว่าเด็กคน
แมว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 แบบนั้นแมวแบบนั้น
ยังไงลักษณะการพูดเป็นอย่างไร
ครับคุณตา
ชมคลิปแนะนำตัวครับ
รอแป๊บนึงจะบอกจะถ่ายคลิป โอเค ไปกันเลย พุ่งลง รอให้มันตกแล้ว โอ้ โอ้ โอ้
แต่เรื่องราว เราก็เลยเชิญ น้องมา นะครับบนเวทีครับต้อนรับน้องฟ้าครับ
ไปลงกันเลย
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายวศิน ชื่อเล่นชื่อวัด โรงเรียนสลับสามวา
พุ่งลงไปกันเลย
อยู่กับคุณยายเหรอลูก ครับ ที่บ้านอยู่กันกี่คนลูก
โอเคหนึ่ง สอง สาม โอเค ขึ้นมา ผมชอบเฮีย วิ่ง คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้ บ๊ายบาย ว้าว